สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ เอามอเตอร์ไซค์มา เรากำลังจะไปที่ไหนแม่ ที่เมื่อถึงได้หนึ่งหู
ไปกาด
ไปกาดคุณแม่บอกเลย
ไปกาดเวียงใหม่
คุณแม่บอกเลยนะคะ
ไปกาดอาคาเซ่ไปละ
ค่ะ ตอนนี้ตอนเย็นนะคะ เราจะไปตลาดนัดตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็คือเราจะไปทำจะไปซื้อของกินมาทำอะไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ คือตอนนี้ยังไม่บอกนะคะว่าเราจะทำอะไรเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็มี คุณลุงซีน่านะคะ แล้วก็คุณป้าจาวนะคะเลี้ยงหมูกระทะนะคะ ก็ เลี้ยง คือ ท่านบอกว่าอยากไปซื้ออะไรมาทานก็ทานเนาะแต่ว่าเราอยากกินหมูกระทะนะคะ เราก็เลย ไปซื้อจะไปหาซื้อหมูกระทะมาทานนะคะ ก็ ต้องขอบคุณคุณลุงซีน่าแล้วก็คุณป้าจาวมากๆนะคะ ที่ เลี้ยงหมูกระทะในวันขอบคุณที่อเมริกานะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านทั้งสองนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ในสิ่งนั้นนะคะ ก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในตลาดนะคะ ไปเลยไปเลย ใส่หมวกกัน เดี๋ยวตำรวจจับ <laughs> ไป นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ในตลาดนะคะ เนี่ยหลังจากที่ทำไร่ทำนาเนาะคือตอนนี้เสร็จไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องบัวหองไม่สบายนะคะ หลายวันก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำคลิปที่นาเนาะตอนนี้ก็คือนาเราเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็เลยมาหาซื้อของกินในตลาดตอนเย็นนะคะ ตลาดนัดตอนเย็นนะคะ ก็ จะพามาชมบรรยากาศที่ตลาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้พามานานแล้วเนาะ ตลาดเชียงตุงนะคะ ตลาดอาคาเซ่นะคะ นี่ก็คือจะขายผักขายอะไรต่างๆนะคะ คือตอนนี้คุณแม่จะซื้ออะไรก่อน แม่ซื้อทั้งตัง
เอาเหนือ
เนื้อเนื้อ
อยู่รถกันไปแล้วมันก็สวยก็สวยนะ
เขาจอย ก็ ที่เฮินมีของจ้ะ
ยาครับ
มีหาคันเป็นเนื้อมันนะเนื้อทั้งนะ
เหนือมันเนี่ย
เมื่อนี้เราเละเอะ
สวยนี่ก็คือหมู่เนาะ
จ้อย20,000แก้ว
จอย 20,000
ก็เอานำก็เอา19,000ก็ได้
หมื่นเก้าก็ไรอะกะเอาสวยไปกะ
ก็เอานำ เอาก็เอาจ้อยได้20,000ก็เอานำดีย้อมปันกำย้อมก็เหลือปันอยู่
เดือดร้อน
อันนี้
อ๋อ
มันก็
เมื่อเสียงอันนอแม่น25,000เมื่อ
<laughs>
ไปแข่งปัน
โอนเดือดร้อนสำคัญหมู่เนาะ
เนื้อร้อนได้22,000
ฮะ
อ๋อหนึ่งจอย
เนื้อร้อนได้ 22,000
เอานี่ขึ้นกะเอาเนี่ย
อันไหนก่อนเลย
สามเจ้าหน้าไก่เฮ็ดยางให้ถือ
เอาเนื้อย่าง
เฮ็ดในยางในสาม
หมูกระทะ จ่อย 20,000 เนาะ
20,000 อ่ะ
20,000 แก้ว
ปนดีคือเหรอ
อันนี้
เงิน
22,000 อ่ะ
22,000 เปิงสองเฮง
นี่จะกอกเอาอันนี้ปลาไฟไว้
นี่ไง
ปลาไฟไว้ไปเฮ็ดไว้
ที่ซื้ออ่ะเนี่ย สวยไปขันหาสาม
22,000เนี่ย
22,000
จ่อยใน 12,000
จ่อยได้สองหมื่น
จ่อยได้ 20,000 ประมาณ 200 กว่านะคะ 200 กว่าบาทนะ
ไปหาสามอ่ะ
แต่ว่าคิดตังค์เราก็แพงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคิดเงินไทยก็ไม่ค่อยแพง 200 กว่า หนึ่งจ้อย หนึ่งจ้อย 1 โล 4 ขีดนะคะ จ้อย 1 โล 4 ขีดหรือไม่เนาะ
อืม
โอเค ได้แล้วเนื้อหมูนะคะ กลัวไม่ได้เนื้อ เอาเนื้อไปก่อน เดี๋ยวก็ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะ มีอะไรบ้างเนาะ มีผักนะคะ แม่เจ้าไอ้สั่งตัง เอาผักกันตังกันกาจะสานนี่ อีหมันมีอยู่ไหม
ร้อยหมันเนี้ย
อีหมันก็มีอยู่ วันนี้เขาขายปิ้งย่างใช่ไหม โอ้ย ไม่ได้มานาน เปลี่ยนไปมากเลย หมากพริกเนาะ หมากพริกมีอะไรเนี่ย โอ้ นี่คืออะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ แม่นี่ไปซ่อนเนี่ย
อันนี้เป็นซ่าเนี่ย ดอกไม้อะ
เป็นนั่นนะ ตั้งกินในมัน
อ๋อ
อ๋อ
ไปกินมัน
ตั้งกินเนี่ย
พะมีด <laughs> ไม่รู้จักเลย <laughs> อาหารพม่านะ แม่หมากพริกอะ นอกอะ เดี๋ยวอะ
เออ สวยงามไหมเนาะ
โอเค มันไม่ค่อยสวยเนาะ
งามแต่ละยังตัว
หาซื้อที่มันสวยๆหน่อย โอ้ เยอะมากเลยพริกอะ เป็นกองเลย พริก พริกอันหลง อ๋อ ร้อนเลย งามอยู่แล้วเนาะ
ขายเสือพริกนะ
ขายมัน
ขายเสือ
ขายยังไง
กอง 5 ปะ อันนี้กอง 5 ปะ อันนี้กอง 5 ปะ
อ๋อ 500 ประมาณ 5 บาท 5 บาท 6 บาท น้องพูดผิดนะคะ ประมาณ 5 บาท 6 บาท นี่ อันนี้ไปช่างเนี่ย ส้มปู
ส้มปู อันนี้กอง 5 ปะ
กอง 5 ปะ
เออ
สามกองนี่เห็นได้อะ
อันไหน
อันนี้ตัวนี้สองอันนี้
มาเพีย เออ สามกองเห็นได้
ยังมาสักตัวแล้ว
มาเพีย
กอง 5 ปะ เนาะ ผักกาดตรงนี้เนาะ ผักกาดขาวอะ อันนี้คือผักบุ้งนะคะ ผัก เนี่ย เวลาเขาจัดงานเขาจะซื้อแบบนี้ไปแกงเลี้ยงแขก เขาเชื่อว่ารักกันแพงกันอย่างนี้เนาะ
หวานเฮง
โอ้โห
เล่นน้ำเออ
เดี๋ยวผักกาดเนี่ย
เอาปันยังไง
อากาศ
โอโยน่ะเหรอวะ
อันนี้โหก็คือหน่อยใหญ่เต้นเนาะ
นี่หัวก็หือ
อันนี้กะเย็นนะกะน้อยอ่อนเลย
นี่ก็หือ
สองเฮงสองเฮงฮะสามเฮงฮะ
นี่เนาะ
อ๋อ
ยุตุ้ยหลอดไม่กินจ้อยอ่ะ
มันหนักเนาะมันเหมือนกระหล่ำปี
อันเฮงห้าเอาเลยหมอเนี่ยเฮงห้า
พริก นี่ไง แม่เดินไวมากเลย นี่ก็ปลาทูนะคะ รถก็จะเยอะนิดนึงนะคะตลาดตอนเย็นแต่ถ้าตลาดหลวงเชียงตุงเนี่ยไม่มีรถวิ่งในตลาดเนาะจะมีแต่คนเดินนะคะแต่ว่าตลาดเย็นแบบนี้ก็คือ จะมีรถวิ่งนะคะ
เอาลีเราส่งมาเทียงหาว่ะ
ไหน
นี่ก็ มาเทียงหาว่ะกับน้องอันนี้สมบัติห้าปากว่ะ
อ่า สองมัดเองค่ะ เหมือนกันเลยนะอันนั้นหรือตรงนี้นะ
ถ้ากาดยอดยมกะหึ
อ๋อ
สีมัดเลยสองเฮียงหาก็ยาวนี้ อะไร สองมาเทียงหาสองสีมัดก็มันตก สามเฮียงก็สองเฮียงหาก็ยาวนี่เหอะ เออสีมัดที่สองเฮียงหา เออ สองมัดเฮียงหา เออ
อ่า
ผักสลัดเต็มเอากะ
อันนี้เราขายมันเหรอ เหมือนกันเอานี่รอผังกาแม่ผักกาดขาวมาได้
เอาลีโลของอ่ะ
เอารอเด อ่า อันนี้โนขายมันเหรอ สองมัดเองค่ะมัด8 บาท มัดหนึ่ง800ประมาณ10 บาทนะคะ ประมาณ9 บาท10 บาทประมาณเนี้ย ผักแต่ละมัดที่เชียงตุงนะคะตอนนี้ก็ราคาแพงขึ้นแต่ถ้านับเป็นตังไทยก็ พอโอเคอยู่เนาะแต่ถ้าเป็นตังพม่ามันเฟ้อ เราก็จะหนักหน่อยนะคะเราหาตังที่นี่แล้วก็
สองเฮียงหาสี่เฮียงกันหรือผักกาดนะ
มาซื้อที่นี่ก็จะแบบ หาแพงหน่อยอย่างนี้เนาะ เอาไหน
ผักบุ้งก็เอาวะ เอากะ
ผักบุ้ง เอาสักมัด มัดหนึ่งสองมัดก็ได้อยู่
มันอันนี้ก็คือ
พักนั้นหน่อยก็แม่นะ
มันได้
ก็เดี๋ยวรอหลายเมียวนะ
ไว้เกียงอ่ะ
รอไปแก๊งเนี่ยเออก็เขาไปแก๊งเข้าใจอยู่ <laughs> ไปใส่มาน้ำไหน
ก็หลายกิโลค่ะเนี่ย
เก๋กันเก๋ มัดแปดปากเนาะ
สองบาทก็หกปากก็เยานี่ เอาหลายดู เยาโลเลขนาดนี้เนาะ ได้อะเหอะ
สองมัด
เหมือนเมากับพักสลัด
ผักสลัดนี่ก็หวานอยู่นะ แล้วก็มีผักน้ำมาก็มากกว่าได้
ได้
ได้ก็ต่อ
อันนั้นรู้สึกบอกเอาฮะ
จ่ายเงินกันนะเท่ากับคือ
อันนี้2 เหรียญ 5ก็
จ่ายตังค์ก่อนนะคะ 2 เหรียญ
4 เหรียญ 8 แล้วก็ 2 เหรียญ 5 นี่ 2 เหรียญ 5 นี่ 3 เหรียญ 8 4 เหรียญ
ก็คือ
4 เหรียญ 8
4 เหง 8 ปาก 4,800 จ๊าดนะคะ เดี๋ยวมาตวยอันสนิทเนาะ เห็บเข็มทองนี่เด้อ เห็บเข็ม เห็บเข็มทองเนาะ ปูอัดเนาะ อันนี้มีกะอีกแกปี
มีอ่ะ มีอ่ะ
อันกะเหือ
เหง 3
เหง 3 เหง 3 มีทางอยู่วะ กำดึกตะเวนที่เอาในทางก่อน แม่ที่เอาอันน่ะ อันนั้นมาหลกว่าที่เอาเป็นแสนมันเนี่ย นี่แต่เป็นหลก
นั่นน่ะ
ก็เขาเอานี่ก็ไง ก็เขากินอันเป็นแสนก็ไปซื้อเป็นแสนอันแพงเงินอ่ะ
นี่เป็นเส้น
วุ้นเส้นเนี่ย วุ้นเส้นอ่ะ
เหรียญ 5
ตอนนี้ก็มาหาพริกนะคะ
5,000 นี่ 3 เหรียญ
ซอย 7 เหรียญ 5
3 เหรียญ 2 บาท
จากปันโล
5,000
5,000 เสียงกะไอ้นะ
ซอยนี่ก็คือก็
ซอย 7 เหรียญว่ะ
อ๋อ ท้องนี่ 7 เหรียญน่ะเนาะ เกยครึ่งก็คือ
มาทางนี้อะ
เอา
3 เหรียญ 5
เอา 5,000 นั่นน่ะ
แค่ถือวะ แค่ละ อ๋อ ตัวผมแผ่นบาน นี่พริกนะคะ พริก คือตอนนี้เย็นแล้วนะคะ บรรยากาศก็สีไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ มะเขือเทศ มะเขือส้มนี่มันใส่ข้างนอก อันนี้มีโอกาส
หอมสีนี่ สี
อ๋อ โอ้ พริกหยวก พริกใหญ่ เอาเงินเคเลย 3 เหรียญ 5 ปาก 3 เหรียญ 5 ปาก 3,500 นะคะ 3,500 3,500 ภาษาเชียงตุงอะ ห้าเนี่ยคือจะหมายถึง 500 นะคะ ถ้าแบบห้า ห้านั่นไม่ใช่นะ 5 จ๊าดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีแล้วนะคะ มา มา เอาสังแทง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เอาสังแทง
วุ้นเส้น วุ้นเส้น วุ้นเส้น
ก็สันดีไก่เอาก็สันดีอ่ะ
ซันดี้ใครซันดี้อยาก
เออมากากอ่ะ
เราเดินไปเรื่อยๆนะคะเพราะไข่ก็มีไข่ไม่มีกะดีเขานะแม่
นี่นะ
นี่ใหญ่อะน้อยอะนี่
น้องไข่อะ
ขายสิเพื่อไข่นะ
2 เหรียญ 8ไง
เอาแพ็คหนึ่งก็ฮึ
ซิม 2 แห่ง 8
ยังก็โห8 เหรียญ 4
8 แห่ง 4สีหมาน8 แห่งนะ
ใหญ่เออเอาละเป็นไข่เมืองเฮาแกเหลือเอาละเหรอ ใหญ่ก็มี
อย่าเห็นใจนี่
แต่เฮียหอยน้อยแก
เออยายเออ
เจ้าไรเพีย
อันไหนเจ้ามือแพง กันเนาะแพงนะสองแพง
เอาละเอาละขายไป
แต่เห็นแต่ที่เขาก็ได้เที่ยวมือหยาบก็เลยนั่งมานี่
ไปเลยไม่มันเขายังกล้ากันเนาะ
มันก็ยังกล้านั่นกันก็นี่เขาก็กล้าอยู่เสียงนี่วะ
เป็นไข่เมืองป่วยให้กันนี่ไข่เมืองเฮา
อ๋อนี่ไข่เมืองเฮาอ่ะ
จะเป็นไข่เมืองเฮา
นี่ไข่คือแบบไข่สดๆในเมืองเรานะคะ ก็จะมาวางขายตามตลาดแบบนี้เลยค่ะ ก็ขายหวยเนี่ยก็คือมันนี่นะ
เป็นหอยนะ
อ๋อ
หอย2 ปาก 80
2 ปาก 80ลูกหนึ่ง280 จัดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราจะเอา1 แผง1 แผง 30เนาะก็8,000 จัดนะคะ โอ้โหตลาดสดตอนเย็นนะคะ
มาเจอเสียไข่ นี่ค่ะเบิ่งไก่คือไข่ของ
อันนี้ไข่ไก่ร่ำมันไหมเนาะ อันนี้เป็นไข่ไก่เมืองกันนั่น
เออ
อ๋อ เหมือนกันค่ะ
นี่เจ๊
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วนะสาว มือมอหลุดมัน
เหมือนกันทุกลูกอ่ะ
เสือเบื่อได้
โอเค 30ใส่ในสายเลยค่ะ โอเค8,000 จานนะคะโอ้จัดอ่ะ โอเคแล้วเสร็จแล้ว
เออส่วนน้ำนี่เนาะ
ค่ะก็จะไปซื้อ ข้าวโพดนะคะในตลาดไม่รู้มีแถวไหน เมื่อกี้เห็นแวบๆแต่ว่าไม่ทันได้ซื้อนะคะตอนที่เข้ามาเนาะก็ไปหาที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาหาดูอีกรอบนึงนะคะแถวนี้แหละ แถวๆนี้แหละนะคะ คือ ที่ไหน อ๋อ <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเลย นี่รถเยอะอะ
ไอ้พวกแปดปากอ่ะ
ฟอง8 ปาก
เอาสองพวกในเห็นฮะ
อ๋อ หนึ่งอัน800นะคะ มันเป็นก๊อกเนอะมันเหรอ
ก็นี้โหกล้องในฮะปักเนี่ย
ก๊อก5 ปากนั่นนี่
น้องสี่เหลี่ยม
8 ปาก
มันกูอยู่มาอะไรแต่กูไงอะไร
เป็นก๊อกเมื่อ
ตัวอันตีอันสดๆอินแล้วอันจำเออ
อันใหม่อะ
อันใหม่อ่ะ
ใหม่ก็
ก็อันเก่านี่มันน่าสั่งจางอ่ะ
กูหนอเรียกว่าไหนสั่งซุ่มเลย
รสชาติมัน
ก็เลยมากูจางแม่เจ็บหัวแน่
มา นี่กัน
ก็แบบมันจะจืดอะถ้าเราซื้ออันใหม่ๆเนี่ยมันจะแบบรสชาติมันหวานนะคะเดี๋ยวมาดูก่อน
เนี่ย
อัน
งานนี่
นี้งามมินเนาะตรงนี้สวยนิดนึง เมื่อตะกี้
เจ๊อันใหม่อยู่นี่ ที่เป็นประกาศที่มันงามงาม
พอๆกันนะคะ
งาม
พอๆกันนะคะ
เออประกาศมัดเหือนะ อันนี้รู้ภาษาลีนี่รู้
อันนี้สองมัดเหงฮะ
ฮะ
สองหกเหงฮะ
สองห้องเฮงค่ะ
อันตั้งหลังได้สามหกสองเหง
ฮะ
สามห้องสองเฮงละ
สามพงสองเหง
นี่สามห้องสองเฮงละอันนี้สองห้องเฮงห้าละ อันนี้ก็เหมือนกันกะ มันเป็นก๊อกนี่เนาะ
พ่อครับปากเลย
ก๊อก5 ปาก
เอ็งเสียกาสองห้องก็ได้เนาะ มันไปวิทย์ใหม่ยังวะ
ใหม่เอาตัวเนาะมันเก่ากว่า
เขาก็มีเลย
อ่ะ
มันก็ใหญ่กว่านี้
แก้วไหนตา
เอานี่อ่ะ
เอาตัว
เจ้าอะไรก็
มันเขียวๆอิน
อยู่เฮ้ยก็สามห้องเหงหายอ่ะนะ
สามห้องเองค่ะอ๋อสองเอง
สามห้องสองเหง
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ออกจากตลาดมาแล้วนะคะ แต่ว่ามาเจอใส่ร้านร้านไม่ใช่ มาเจอเขาทำงานกฐิน ทำงานไม่ใช่ทำบุญ งานกฐินนะคะ ก็มีแบบเขาขายของที่นี่เยอะมากนะคะ ว้าวเยอะเลยเนี่ยข้าวหลามนะคะ หมูปิ้งย่างเนาะ เนี่ยแม่กำลังไปซื้อซาลาเปานะคะ เพราะว่ารถจอดทางนู้นไม่ได้ เพราะว่าเรามาทางนี้เนาะก็เลยให้แม่ไปซื้อนะคะ มีงานด้วยนะคะ ลอยกระทงนะ นี่เนาะที่เขาทำบุญน่ะอยู่ข้างในนะ คนแน่นเลย ค่ะตอนนี้นะคะ ก็เตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เพิ่งจะได้ทานเองนะคะพี่ทุกคนก็นี่เลยหมูกระทะนะคะ ไม่ได้กินนานเนาะก็ คือหิวมากๆนะคะ ก็เลยมาทำกินเนาะวันนี้คือแบบซื้อผักมาเยอะมากแต่ วันนี้คนมาไม่เยอะมี น้องแล้วก็พี่สาวพี่สาวไม่ใช่คุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณแม่เองนะคะ พี่สาวคนรองไม่มาเนาะเพราะว่าอยู่ไกลนะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่มาพรุ่งนี้เช้าค่อยมากินเนาะวันนี้เราก็เลยเตรียมมาเล็กน้อยนะคะ อันที่ยังไม่ได้หั่นก็ยังมีอีกนะคะ แต่ว่าแช่ไว้ในตู้เย็นพรุ่งนี้ค่อยทำเลี้ยงพี่ๆอีกนะคะ วันนี้เราก็กินก่อนนะคะอันนี้เลย นี่คือไข่นะคะ
นี่ดิบ
แล้วก็วุ้นเส้นเนาะ
นี่ดิบ
นี่ วันนี้ค่อยทานอีกนะคะ แล้วก็ นี่คือพริกนะคะเราลืมซื้อผักมาใส่ผักชี ลืมแล้วแต่ก็ได้อยู่นะคะ โอ้โหตอนนี้น่าทานหน่อยนะคะ เมื่อกี้ใส่ผัก
แล้วก็
ใส่ของอะไรยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ เพิ่มอะไรมาหลายอย่างนะคะ น่าทานน่าทาน แล้วก็ไข่ลืมใส่ไข่ ใส่ว่าให้ป้อมใส่กัน
นี่ไทยเดิน ป้าก็ป้าก็
เดี๋ยวใส่ไข่ก่อนนะคะ นี่ใส่ไข่ขึ้นมาก็คือน่าทานขึ้นเลยนะคะ นี่ อร่อยอร่อย
นี่นี่เนาะ
นี่นะคะตอนนี้ก็มาเรียงกันแล้ว
เดี๋ยวคือมีเตาเจ็ดหมูเลย
คือแบบโอ้โห ของเพียบเลยพริกนี่ทั้งหมดนี่ก็คือ
มันบ้านนะ
สุดยอดไปเลย เป็นกระมังนะคะ <laughs> มีข้าวโพดด้วยนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ กินไปหมดไปเยอะแล้ว เพิ่งจะมาถ่ายคลิปต่อนะคะทุกคน แพ้หมดแล้ว ค้างแค่น้องคนเดียว ไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มาครบแล้วนะคะ เมื่อวานนี้มีแค่2คน วันนี้มาครบเลย เมื่อวาน แต่ละคนก็มีงานนะคะ ก็เลย ไม่ได้กินวันนี้ก็เลย มากินหนูกระทะสดๆร้อนๆ อร่อยไหมเอ่ย
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะ แม่มาเลย
กินหมูกระทะกินหมูกระทะกินนะ กิน
เอาเลย เอาเลย
กินได้เลย
ครบเลยนะคะ ตอนนี้มาครบชุด
ก่อนเนาะ
ไม่ถูกที่เขามาหลายลงไปถั่ว
<laughs>
ไข่เหรอไข่ไม่รู้ใส่ไข่อะ
เดี๋ยว
เออ
ค่ะ ก็นี่นะคะ ก็คือวันนี้เนาะ คุณลุงซีน่านะคะ เลี้ยงเป็นวันขอบคุณทางอเมริกานะคะ ก็เลยเลี้ยงอาหารอร่อยๆนะคะ อยากไปทานอะไรก็คือไปหากิน ไปหามาทำกิน หรือว่าไปหากินข้างนอกอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราจะเอา เราไปหาซื้อแล้วก็มาทำกินที่บ้านนะคะ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่าแล้วก็ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้องก็เลยไปเอามานะคะ ไปเอามาไม่ใช่ คือไปซื้อมาทำกินที่บ้านนะคะ เมื่อวานนี้พี่สาว แล้วก็พี่เขย พี่สาวคนโตที่อยู่ในบ้านก็คือไม่ว่างเนาะ เพราะว่าไป งานที่เขา บวช เขาขอลูกแก้วนะคะ คุณแม่ก็ไปด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่มีใครกินนะคะ เมื่อวานนี้ คือ ไม่มีใครกินไม่ใช่ คือแบบ พี่สาวกับแม่กลับมาก็คืออิ่มท้องแล้วมันก็เลยแบบ ไม่มี ไม่มีที่ใส่ท้องแล้วนะคะ ก็เลย พี่สาวคนรองเนาะ แล้วก็พี่เขยนะคะ ก็ วันนั้นไม่ว่างพอดีนะคะ เพราะว่าไป ขนของที่ในเวียงอีก แล้วก็ต้องเฝ้าบ้านอีกนะคะ เพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ทางพี่เขย เขาค้าขายเนาะ ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ไม่มีใครเฝ้าบ้านก็เลยไม่ได้ทานวันเมื่อวานนี้นะคะ ก็เลย วันนี้ว่างกันก็เลยมากินในวันนี้นะคะ ก็ ต้องขอบคุณนะคะ คุณลุงซีน่าแล้วก็คุณป้าจาวมากๆนะคะ ที่เลี้ยงนะคะ เลี้ยงหมูกระทะในวันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ คุณลุงคุณป้านะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้ในสิ่งนั้นนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยกินอิ่มเลยนะคะ ตอนนี้ง่วงแล้ว <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝันดีค่ะ ฝันดีทุกคนนะคะ